ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ในหลายจังหวัดก็ยังคงมีน้ำท่วมสูงโดยที่จังหวัดปัตตานีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมนับพันครัวเรือนโรงเรียนยังต้องปิดการเรียนการสอนโดยที่จังหวัดปัตตานีบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลจะบังติกอสะบารังและอเนาะรูอำเภอเมืองถูกน้ำท่วมกว่าพันครัวเรือนถนนหลังวังหน้าวันถนนโรงอ่างถนนกลาพอและสันติสุขรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะโรงเรียนกว่า10โรงต้องปิดการเรียนการสอนขณะที่เส้นทางที่จะเข้าเขตเทศบาลเมืองปัตตานีถูกน้ำท่วมทุกเส้นทาง ส่วนตำบลปะกาฮารังบาราเฮาะตำบลตะลุโปะบ้านเรือนกว่า 3,000 ครัวเรือนยังคงจมอยู่ในน้ำเป็นวันที่ 6 บางพื้นที่ระดับน้ำสูง 3 เมตร ส่วนที่จังหวัดสตูลน้ำจากคลองในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านควนไหลล้นตลิ่งกัดเซาะถนนปูนซุดและที่กั้นแนวโค้งหลุดทางอบต.ได้เร่งนำป้ายไปติดห้ามรถขนาดใหญ่วิ่งผ่านนอกจากนี้ก็ยังมีบ้านเรือนชาวบ้านและสวนยางพาราของประชาชนถูกน้ำท่วมเสียหายด้วย ส่วนที่จังหวัดพัทลุงน้ำทะเลหนุนสูงเข้าท่วมในพื้นที่ราบลุ่มอำเภอเมืองควนขนุนเขาชัยสนบางแก้วและปากพยูนชาวบ้านกว่า 4,000 ครัวเรือนเดือดร้อน ส่วนน้ำท่วมริมเทือกเขาบรรทัดในอำเภอกงหลาตะโหมดศรีนครินทร์ศรีบรรพตและป่าบอนสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเหลือเพียงพื้นที่ราบลุ่มติดลำคลองที่ยังมีน้ำท่วมขังเล็กน้อยคาดว่าหากไม่มีฝนเพิ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติใน 1-2 วัน ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดศูนย์บรรเทาอุทกภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 11 จังหวัดสงขลาและที่สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกรายงานล่าสุดมีสถานประกอบการได้รับผลกระทบ 5 ราย